CP Axtra เติบโตพร้อมกับวิถีการทำงานที่เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป
พวกเราคือทีมเถ้าแก่ คนรุ่นใหม่ที่ขับเคลื่อนองค์กรด้วยความสด
ใหม่
ที่ CP Axtra เราพัฒนาทักษะความรู้ ความสามารถ และดึงศักยภาพคนรุ่นใหม่อย่างไร้ขีดจำกัด อย่างเช่นโครงการ Future Leader Program ที่สร้างคนรุ่นใหม่ให้พร้อมทำงานในทุกแผนก ได้ทำทุกหน้าที่เสมือนเจ้าของธุรกิจ ได้ทำงานแบบรู้ลึก รู้จริง ด้วยความมุ่งมั่น เต็มที่ และได้ฝึกฝีมือกับกูรูเบอร์ต้นของวงการ นี่คืองานที่ทำให้คนรุ่นใหม่กลายเป็นคนเก่ง และก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด CP Axtra เราบริหารงานด้วยคนรุ่นใหม่ หลากหลายเชื้อชาติ มีสไตล์การทำงานแบบ International
How have we analyzed the market and come up with strategy?
We have conducted market research to identify the emerging trends.
Yes, and the customer needs.
Uh, the business plan เราเอาตามนี้เลยค่ะ Okay? Okay. Yeah.
ทุ่มเท จริงจัง รับฟังทุกปัญหาเพื่อพัฒนาไปสู่การเป็นบริษัทชั้นนำด้านการค้าส่งระดับโลก ที่นี่เราใช้เทคโนโลยีเป็นตัวกลางทำให้การทำงานทั้งสะดวก รวดเร็ว แม่นยำ เต็มประสิทธิภาพ ทั้งการทำงานในองค์กรกับพนักงาน และการสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ ให้ตอบโจทย์ลูกค้า อย่างแอปพลิเคชัน Makro Pro ที่เชื่อมต่อการซื้อขายออนไลน์แบบไร้รอยต่อ มุ่งสู่ Retail Tech
Let's launch prototype two นะครับ
นอกจากนั้นเรายังมีทีม tech กว่า สองร้อย คน เพื่อรองรับการเติบโตในยุคดิจิทัล อ้าว ยาย่าก็ทำงานที่นี่เหรอ <laughs> ไม่ใช่ ยาย่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์ ยังไงก็ไปโหลดแอปพลิเคชัน Makro Pro ให้ยาย่าชื่นใจกันหน่อยนะครับ นี่แหละ Way of Working ของคน CP Axtra มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว CP Axtra ด้วยกันนะครับ